ทุกคนสวัสดีครับ เราออกมาจากที่โฮสเทลพลัสนะครับ จะเจอวัดวงคล้องนี่ถ้าเกิดเราไปข้างในวัดกุดีทองจำได้ไหม นี่วัดวงคล้องขวามือจะมีเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็นี่อีกซ้ายมือก็จะเป็นวัดวงคล้องสองฝั่งขวาซ้ายนะฮะและดอกที่เป็นโคมไฟสีขาวๆตรงนั้นจำได้ไหมเมื่อเช้านะครับถ้าเกิดเราตรงไปตรงนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นวัดอินทารามที่เขาบอกว่าลิซ่าแวะนะฮะแต่บางคนบอกว่าลิซ่าไม่ได้แวะลิซ่าแค่ผ่านไปวัดแม่นางปลื้มแต่ที่แน่ๆคือตอนเราไปแม่นางปลื้มเมื่อเช้าเนี่ยไม่รู้หรอกว่าลิซ่าเนี่ยเขาไปวัดนั้น แล้วพอไปเห็นอ้าวลิซ่าไปจริงๆเพราะเขามีรูปยืนยันอยู่หน้าวัดนะฮะ นะครับ ก็เลยตรงไปวัดสามวิหารด้วยเลยวันนี้โชคดีมากได้ทราบว่าวัดสามวิหารมีพระพุทธไสยญาติด้วยนะฮะทุกคน นะฮะไม่ไกลจากวัด แม่นางปลื้มที่ลิซ่าจริงๆพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาจริงๆพระเจ้าลูกยาเธอแล้วเนาะ นะครับเคยเสด็จด้วยก่อนลิซ่าอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดนี้กันวัดอินทารามเพื่อจะพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่า ตกลงลิซ่ามาจริงหรือไม่จริงทุกคนนี่วัดนี้เลยเนี่ยถึงเลยเห็นไหมใกล้กับ Plus Hostel มากๆเลยนะครับ นี่นะครับ วัดอินทารามทุกคน นี่นะครับเขามีป้ายติดเอาไว้ไงฮะว่าวัดนี้อ๋อลิซ่าผ่านทุกคนนั่นไง ลิซ่าผ่านแวะมาไหว้พระขอพรได้เขาลิซ่าไม่ได้เข้านะฮะทุกคนลิซ่าผ่านฮะ แต่เราอะประเภทแบบ ตื่นเต้นไปเองอะก็เลยเข้าใจว่าลิซ่าเนี่ยแวะเข้ามา วัดนี้แต่เขาเป็นการประชาสัมพันธ์สำหรับคนที่ถ้าเกิดว้ายลิซ่ามาหรอ เข้าใจไหมเขาไม่ได้หลอกลวงนะเขาบอกแล้วลิซ่าผ่าน แต่เราไปอุปโลก เพ้อเอาเองว่าลิซ่ามาเข้าใจไหม งั้นเขาไม่ได้ผิดนะทุกคนอ่ะไม่เป็นไร เราก็มาพิสูจน์นะฮะจะผ่านไม่ผ่านมีอีกหลายวัดเยอะแยะทุกวัดดีทั้งนั้นนะฮะลิซ่าคงไม่มีเวลาแต่ถ้าเราเป็นลิซ่าเนี่ยเราจะแวะทุกวัดเพราะได้โปรโมทถูกไหม แต่ตรงนี้บางทีเขายุ่งจนไม่มีเวลาคิดถึงมุมนี้ นะครับว่าช่วย help promote ทุกคนเข้าใจไหม แล้วก็อยู่ใกล้กับรีสอร์ทตรงนี้ก็ plus hostel คนก็ได้มาพักอุ้ยสวยอะเข้าไปดูทุกคน นี่คือวัดอินทารามเดี๋ยวไปดูประวัติวัดไหม นะครับ นี่ ที่เป็นวัดที่เห็นไหมอ้ายหางพญานาคทุกคนดูสิว้ายตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นยิ่งกว่าลิซ่าผ่านอีก ดูสิ เอ้ยหางพญานาคทุกคนเราตื่นเต้นยิ่งกว่าแบบว่าลิซ่าจะผ่านจะแวะวัดนี้อีกทุกคนดูสินี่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 แล้วก็หัวมาโผล่ตรงนี้เลิศมากที่เจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับสาธุ นะครับสวยงามมาก ถึงลิซ่าจะไม่แวะแค่ผ่านอุ้ยไปโหระพาทุกคน นึกถึงกะเพราหมูทุกคน ใบกะเพราทุกคน ลิซ่านะลิซ่าผ่านวัดนี้ก็ไม่ยอมแวะนะจะได้ช่วยโปรโมทวัดนี้ซะหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรหาคนเรานะทำได้เท่าที่ทำค่ะทุกคน นะฮะ นี่อ๋อรูปปั้นใครอ่ะทุกคน มีรูปปั้นใครอ่ะ ไอ้ไข่วะไอ้ไข่รูปปั้นไอ้ไข่ทุกคนนี่ พระอินทร์ใช่ไหมครับทุกคนองค์สีเขียวนี่คือ ว้ายสวยมากทุกคนครับ สวยอลังการ สวยจริงๆทุกคน นะครับ แล้วไม่เข้าไปหรอหลวงพ่อโตอยู่ในนี้ทุกคน อุ๊ยสวยทุกคนดูสิครับ สวยมากนี่คือวัดอินทารามนะครับทุกคน สวยมาก ไปไหว้หลวงพ่อโตกันทุกคน อ้าวยังไม่หยุดเหรอเรานึกว่าพอสหยุดแล้ว นึกว่าหยุด ถ่ายฉันอย่างงงนะฮะทุกคน ต้องขออภัยด้วย นี่ครับทุกคนวัดแม่นางปลื้มที่ลิซ่าแวะเอ้ยไม่ใช่สิลิซ่าผ่านก็ไปข้างในเลยทุกคนจ๋านะฮะโบสถ์สวยไหมศาลาโบสถ์สวยไหมที่ข้างในมีหลวงพ่อขาวนะครับแล้วก็เมื่อกี้นะครับวัดที่ลิซ่าแวะก็สวยอีกแบบมาเปรียบเทียบกันนะครับทุกคนว่าความสวยแตกต่างกันยังไงนี่คือพระท้าวเวสสุวรรณองค์เขียวองค์แดงนะครับทุกคน ไปดูวิหารเนี่ยสวยมากวิหารหลวงพ่อขาวนะฮะ นี่บรรยากาศเราตรงไปก็จะเป็นวัดสามวิหารถูกไหมครับ ต้นไม้ก็เลิศนั่นน่ะอ๋อนี่ไง คาเฟ่ปิดไปแล้ว ปิด3 โมงว้ายไก่ทุกคนน่ารักมาก ว้ายไก่แจ้นี่ไงลิซ่ายืนอยู่ทุกคนเห็นไหมลิซ่ามาจริงหลวงพ่อขาวเห็นข้างในไหม ประตูตรงนี้ที่ลิซ่ายืนไง นี่ฮะทุกคนตกลงลิซ่ามากี่วัดที่มาเที่ยวอยุธยาเนี่ย มากี่วัดทุกคนลองทายมานะทุกคนใครทายถูกนะอาจจะมีของสมนาคุณนะ เม้นมาสิทุกคนไหว้หมา ก็อย่ามากัดฉันนะอ้าย นะฮะ นี่ค่ะทุกคนลองมาทายกันนะว่าลิซ่ามาวัดอยุธยาเนี่ยกี่วัด แต่ที่แน่ๆคือหนึ่งในนั้นคือวัดเชิงท่า อยู่ใกล้กับอีกวัดหนึ่งที่ลิซ่าไปนะ แต่วัดที่ลิซ่าไปตรงนั้นน่ะเขาจะไม่โปรโมทเลยนะว่าลิซ่าไปนะไม่มีป้ายยืนแบบนี้นะฮะแต่ว่าวัดเชิงท่าน่ะเป็นวัดที่บุพเพสันนิวาสการะเกดเขาไปถ่ายทำละครที่นั่นไงฮะพวกเบลลุงเบลลู่ไปถ่ายทำที่นั่นทุกคนอ่ะเรามาดูกันนี่นี่นี่ข้างในโบสถ์สวยมากทุกคนแล้วก็หลวงพ่อใจดีมาก เพราะเรามารอบหนึ่งแล้วเมื่อเช้า แล้วก็หลวงพ่อเรียกเด็กนะฮะให้กินนมหาแจกนมเด็ก แล้วก็แจกขวดน้ำเด็กหนึ่งขวดคนละขวดเด็ก7คนที่อยู่ในคลิป ของเราคราวที่แล้วแล้วก็สายสิญจน์ด้วยกรวดน้ำให้เด็กด้วยฮะทุกคนนี่คือลิซ่ามากับใครอะตอนนั้นนางมากับใคร ใครก็ไม่รู้นี่ฮะป้ายนี้ทุกคนนะดูอีกทีหนึ่งนะจะได้เห็นภาพโบสถ์สวยๆชัดๆนะครับ ทุกคน ตรงนี้เลยลิซ่ายืนตรงนี้เลย นะครับ นี่หลวงพ่อขาวสวยมาก โบสถ์สวยมากทุกคน